หมูผัดน้ำมันหอยค่ะ อีกหนึ่งเมนูราดข้าว อีกหนึ่งเมนูจานด่วนที่ทุกคนห้ามพลาด จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ อยู่บ้าน work from home งานก็เร่ง ข้าวก็ต้องกิน ท้องก็ร้อง ลูกก็หิว นี่เลยค่ะ จัดเมนูด่วนๆแบบนี้เลยค่ะ อร่อยทันใจทันท้องหิว สบายอารมณ์กันทุกคนในครอบครัวแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะ วัตถุดิบที่การใช้ค่ะ ให้เพื่อนๆเลือกเป็นหมูติดมันนะคะ วันนี้ที่การใช้นะคะ จะเป็นในส่วนของคอเทียม จะเป็นในส่วนของคอแดงสันคอนะคะ พอเวลาหั่นออกมาเขาจะเป็นแทรกมันแบบนี้ นี่แหละค่ะ อร่อยเด็ดตรงนี้แหละค่ะ หรือใครไม่ชอบให้มันแทรกแบบนี้ สามารถใช้สันในได้นะคะ หรือจะเป็น3ชั้นก็ได้ การจะเตรียมไว้เกือบครึ่งกิโลกรัมนะคะ หั่นในลักษณะแบบนี้ค่ะ ความหนาไม่ต้องหนามากไม่ต้องบางมากนะคะ มีกระเทียมค่ะ แค่นี้เองค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการหมักหมูนะคะ เป็นวิธีที่สะดวกสบายสามารถหมักแล้วก็เข้าตู้เย็นเอาไว้ เวลาจะกินก็แค่เอาลงกระทะมาผัดจ้อแช่ช่อแช่ 2-3 ที อ้าวเสร็จแล้วได้กินแล้วขอแค่ว่ามีข้าวติดหม้อไว้ <laughs> หิวก็หิวไปเปิดหม้อข้าวดูอ้าวข้าวหมดใครมาแอบกินข้าวไปเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็ทำให้หงุดหงิดเสียอารมณ์ได้นะคะ <laughs> อันนี้ประสบการณ์จากในครัวกันเอง เอาค่ะมาค่ะ เตรียมอ่างผสมมาค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวการจะมาแบ่งปันวิธีการทำแบบง่ายๆนะ รวดเร็วทันใจเลยค่ะ แล้วก็รสชาตินะคะ จะคงเส้นคงวา นี่เลย น้ำมันหอย การจะใส่น้ำมันหอยค่ะ สักประมาณ 3 ช้อนนะ เป็นหมูน้ำมันหอยไง นี่เขาจะมีความแบบเยิ้มๆฉ่ำๆนะคะ แล้วก็จะมีความหอมๆค่ะ3ช้อนเลยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ เนื่องด้วยในน้ำมันหอยเขาจะมีความเค็มนะคะ การจะตัดเค็มด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ประมาณ2ช้อนชาค่ะ ไม่ต้องให้หวานเกินเนาะ ประมาณนี้กับข้าวบ้านๆนะ ถ้าเกิดเราทำให้สนุกเขาก็จะน่ากินดูดี เขาก็จะอร่อย พากันทำนะ การจะใส่น้ำเปล่าค่ะ สักประมาณ3ช้อน ละลายน้ำเปล่านะคะ4 5ช้อนประมาณ5ช้อน เนี่ยน้ำมันหอยต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เขาจะมีความเค็มต้องการถึงต้องใช้น้ำตาลทรายค่ะ ตัดรสชาติ แล้วก็เจือจางด้วยน้ำนะ น้ำนี่แหละค่ะ พอเวลาเอาหมูลงมาหมักอะค่ะ ตัวน้ำเนี่ยแหละเขาจะทำให้หมูอะค่ะ เพิ่มความนุ่มความชุ่มขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะ ละลายน้ำแล้วก็น้ำมันหอยแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็นำหมูที่หั่นไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะคลุกเคล้านะคะ นี่นวดผสมเลยค่ะ เนี่ยมีความเป็นมันแทรกนะคะ ผัดเนาะ ผัดเร็วๆแล้วก็เอาไปราดข้าวแบบร้อนๆนะแล้วก็กินแบบโอ้โหน้ำปลาพริกสักถ้วยนะ อร่อยเด็ดมากเลยค่ะ พูดไปแล้วก็หิวข้าวเนาะ เพิ่มความหอมด้วยพริกไทยป่นได้นะเดี๋ยวกาญไปตามล่าหาขวดพริกไทยป่นก่อนไม่รู้อยู่ตรงไหน อ๋ออยู่ตรงนี้ <laughs> เหมือนเล่นซ่อนแอบเลยอะ <laughs> ค่ะนี่ค่ะเราก็ตามความชอบค่ะพริกไทยป่นเอาหมด เนี่ยค่ะ การจะแอบหอมด้วยน้ำมันงานะคะสักเล็กน้อยค่ะไม่ใส่ก็ได้นะคะไม่จำเป็นค่ะเพิ่มความหอมเข้าไปค่ะสักประมาณครึ่งช้อนนะ นี่ก็จะหอมๆฉ่ำๆวาวๆชวนกิน กาญชอบอ่ะการใส่อีก <laughs> ประมาณนี้ค่ะอย่างที่กาญบอกอะค่ะนี่ก็อย่าลืมหุงข้าวนะคะ <laughs> ค่ะกาญจะตั้งหมักทิ้งไว้สักประมาณ10นาทีนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำการผัดกันค่ะ
ก่อนอื่นค่ะใส่น้ำมันจ้า กระเทียมค่ะลงเจียวเลยค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมเลยนะคะแล้วกาญก็จะแบ่งส่วนหนึ่งอะค่ะเก็บไว้นะเอาไว้โรยหน้า หมูลงไปเลยค่ะ นี่นะคะผัดไปค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะมาดูกันค่ะว่าขนาดไหนถึงพอนะคะ หมูก็จะมีความชุ่มๆนุ่มๆเด้งๆนะคะ การจะเพิ่มสีสันนะคะด้วย ซีอิ๊วดำค่ะสักเล็กน้อยนะคะ สีมาชวนกินเลยค่ะ ลองชิมลองปรับแต่งรสชาติดูนะคะ การจะเพิ่มน้ำมันหอยค่ะอีก1ช้อนนะคะ เพิ่มน้ำตาลทรายนะคะอีก1ช้อนชาค่ะ ตัดรสนะคะ ค่ะประมาณนี้ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหมูน้ำมันหอยของกาญค่ะค่ะนุ่มๆเด้งๆฉ่ำๆแบบนี้กันไปเลยจ้าจัดจานพร้อมเสิร์ฟข้าวร้อนๆมาเลยค่ะ
พร้อมเสิร์ฟจ้านี่เลยค่ะจานง่ายจานด่วนจานอร่อยนะคะอร่อยทันใจแบบด่วนๆเลยค่ะหมูมีความฉ่ำมีความวาวมีความหอมโอ้โหละมุนลงตัวสุดๆเลยค่ะกาญชอบเนื้อแบบนี้ที่มีแทรกๆมันแบบนี้ค่ะที่กาญบอกอ่ะเฮ้ยน่ากินมากเลย <laughs> ยั่วน้ำลายสุดๆค่ะกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะค่ะอย่าลืมนะคะอย่าลืมเสียบข้าว กับข้าวเสร็จแล้วอย่าลืมเสียบข้าวนะคะทำให้โมโหหิวได้นะคะ นี่เลยจ้าต้องข้าวสวยร้อนๆข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ เข้ากันที่สุดเลยค่ะ กับเมนูนี้นะคะ กับน้ำซอสเยิ้มๆแบบนี้ค่ะราดข้าวนะคะ อร่อยเด็ดเลยค่ะ กับหมูผัดน้ำมันหอยค่ะ วิธีการทำก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ง่ายๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ